สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมานำชีวิตชาวบ้านชาวบ้านในชนบททั่วไปนะคะ อาจจะไม่หลงเหลือภาพเหล่านี้ให้ได้เห็นอีกแล้วนะคะ เป็นซึ่งที่นี่ยัง ใช้ วิถีชีวิตแบบนี้อยู่นะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยค่ะ วิถีชีวิตดั้งเดิมของคนชนบทโดยทั่วไปนะคะ ที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องของการซักผ้าด้วยมือนะคะ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเราจะไม่เห็นภาพในการที่ จะซักผ้าด้วยวิธีการนี้อีกต่อไปนะคะ เพราะคนสมัยนี้จะใช้เครื่องซักผ้าซึ่งเป็นส่วนใหญ่เด็กรุ่นใหม่ก็ เห็นพ่อแม่นะคะทำเช่นไรก็ จะทำเช่นนั้นคือซักผ้าด้วยเครื่องนะคะ ซึ่งการซักผ้าด้วยมืออาจจะเป็นเรื่องของความยากลำบากนิดนึง ก็คือต้องแช่ผ้าทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง เพื่อ ให้สิ่งสกปรกนะคะ มันยุ่ยย่อยสลายไป จนน้ำเสร็จแล้วก็มาทำการขยี้ซักนะคะ พอซักเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาซักด้วยน้ำเปล่าสัก สองสาม น้ำก็แล้วแต่ว่าเราใส่ ผงซักฟอกตามธรรมชาติหรือจากผงซักฟอกตามร้านค้าทั่วไป ซึ่งจะมีฟองมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนผงซักผ้าที่เราใส่ลงไปนะคะ อันนี้ผงซักผ้าไม่มากเพราะว่าใช้เป็นน้ำหมักชีวภาพ ที่หมักจากสับปะรดนะคะ แล้วก็ ทำด้วยผง เอ่อ ผสมด้วยหัวเชื้อเล็กน้อยนะคะ ฟองก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่งการซักน้ำก็ประมาณสองน้ำก็จะสามารถหมดฟองได้ แล้วก็สะอาดแล้วนะคะ โดยที่ เราก็ใช้น้ำประปานะคะ ก็เปิดน้ำประปาไปด้วยแล้วก็ไหล ไป ซึ่งผงฟองเมื่อน้ำท่วมถังน้ำ ฟองก็จะไหลออกไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยเมื่อเราซักจนหมดฟองแล้วเราก็มาทำการตากนะคะ ซึ่งปกติทั่วไปวิธีนี้ ทุกคนก็คงจะต้องทำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะซักด้วยเครื่องหรือซักด้วยมือนะคะ แต่ เมื่อเราทำการ เอาผ้ามาใส่ไม้แขวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปผึ่งแดดนะคะ ซึ่งโดยปกติทั่วไปถ้าซักด้วยมือก็ใช้แล้วเวลา การตากแดด ถ้าแดดดีก็ประมาณหนึ่งวันนะนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะซักนิยมซักผ้ากันในตอนเช้าเพื่อให้แห้งพอดีในตอนเย็นนะนะคะ แต่ถ้าใช้เครื่องซักก็เครื่องซักผ้าโดยส่วนใหญ่โดยทั่วไปก็จะมีการปั่นแห้งในตัวนะคะ ก็จะทำให้การซักผ้าง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น เพราะว่าสามารถที่จะตากในร่มหรือผึ่งลมไว้ก็จะแห้ง เพราะมีการปั่นให้แห้งมาแล้วจากเครื่องนะคะ